สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Night หลอนรายวัน วันนี้ผมมีเรื่องจากคุณนพที่ส่งมาเล่าให้เราฟัง เป็นประสบการณ์ตรงในบ้านเช่าที่ระยอง ฟังดูอาจเหมือนเรื่องธรรมดา แต่เชื่อผมเถอะครับ หลังจากฟังจบ คุณอาจจะไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวตอนกลางคืนอีกเลย ถ้าพร้อมแล้ว เชิญฟังกันได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณนบจากระยอง ส่งมาเล่าให้ Dark Night ฟังครับ คุณนบบอกว่า ปกติเขาเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี เรื่องสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าจะเรื่องเล่าจากเพื่อน หรือข่าวในโซเชียล เขาจะมองเป็นเรื่องตลกเสมอ จนวันหนึ่ง เขาต้องมาเจอกับตัวเอง จนต้องรีบพิมพ์เรื่องทั้งหมดส่งมาให้ผม เพื่อหวังว่าจะได้เล่าสู่กันฟัง และเป็นการปลดปล่อยสิ่งที่เขาอัดอั้นมานาน คุณนพเพิ่งย้ายไปทำงานที่ระยองได้ประมาณ สาม เดือนก่อน ด้วยความที่งานใหม่เป็นงานกะกลางคืนทำให้เขาต้องเลือกที่พักที่เงียบสงบไม่วุ่นวาย เขาเลือกเช่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียว อยู่ลึกเข้าไปในซอยไกลจากถนนใหญ่ บ้านหลังนี้ดูใหม่ สะอาด และเงียบสงบจนเกินไป วันแรกที่เขาย้ายเข้าไป เขาเล่าว่าอากาศในบ้านเย็นผิดปกติ ทั้งที่ข้างนอกอากาศร้อนจัด เหมือนมีแอร์เปิดอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนั้นเขาก็คิดว่าเป็นเพราะบ้านเพิ่งสร้างใหม่ อาจจะเก็บความเย็นได้ดี หรืออาจจะเป็นอุปทานไปเอง เพราะตื่นเต้นกับที่อยู่ใหม่ คืนแรกๆ ทุกอย่างยังปกติ คุณนบใช้ชีวิตเหมือนคนโสดทั่วไป กลับบ้านมากินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง จัดของ แต่งบ้านจนดึก เขาเล่าว่าตัวเองเป็นคนชอบเปิดไฟทุกดวง เพราะไม่ชอบความมืด แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ในช่วงสัปดาห์ที่สอง เขาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในบ้าน เสียงแรกที่เขาจำได้แม่น คือเสียงฝีเท้าเดินลากไปมาบนพื้น เสียงมันดังชัด เหมือนคนเดินจริงๆ แต่บ้านหลังนี้มีเขาอยู่คนเดียว และไม่มีชั้นสอง พื้นก็เป็นปูน ไม่ใช่ไม้ที่จะมีเสียงเอียดอาร์ตได้ง่ายๆ คุณนพพยายามหาคำตอบด้วยเหตุผลทุกอย่างที่คิดได้ คิดว่าอาจเป็นเสียงบ้านยืดหดตามอุณหภูมิ หรือเป็นสัตว์เล็กๆ อย่างหนูหรือแมว แต่มันไม่ใช่ เสียงนั้นจะมาเฉพาะตอนกลางคืน และจะวนเวียนอยู่ใกล้ห้องนอนเสมอ จนคืนหนึ่ง ขณะที่เขานั่งดูหนังอยู่ในห้องนั่งเล่น เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า จู่ๆได้ยินเสียงของตกลงมาในห้องน้ำ เสียงดัง โครม จนเขาสะดุ้งรีบลุกขึ้นไปดู เปิดประตูเข้าไป เห็นยาสีฟันที่วางอยู่บนอ่างล้างหน้า กลิ้งตกลงไปกับพื้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้วางไว้อย่างมั่นคง และไม่มีทางจะตกลงมาเองได้ง่าย ๆ เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่า พื้นอาจจะสั่นสะเทือน หรือมีลมพัดแรงเกินไป แต่ในใจลึกๆ เริ่มมีความหวาดระแวงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากคืนนั้น ความสงสัยของคุณนพค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความกลัว เขาเริ่มเปิดไฟนอนทุกคืน แม้จะพยายามทำใจให้ชินกับเสียงแปลกๆ แต่กลับยิ่งแย่ลง คืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงเดินลากเท้าก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ดังอยู่หน้าห้องนอน เสียงมันค่อยๆ เคลื่อนเข้าใกล้ เหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ตรงประตูห้อง เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้า ค่อยๆ เปิดประตูออกไป แต่กลับพบกับความว่างเปล่า มีเพียงความเงียบและความมืดสนิทที่คอยตอกย้ำว่า เขากำลังอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ ไม่กี่วันต่อมา กลิ่นประหลาดเริ่มปรากฏขึ้นในบ้าน เป็นกลิ่นเน่าเหม็นปนกลิ่นสาบคละคลุ้ง ทั้งที่เขาทำความสะอาดบ้านทุกวัน เดินตามหาต้นตอของกลิ่นก็ไม่เจอ พอเช้ากลิ่นนั้นก็จะหายไปเอง ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น และในคืนวันศุกร์ที่สามหลังจากกลับจากทำงานกะดึก เขาตัดสินใจเปิดหนังดูเพื่อผ่อนคลาย เขาเล่าว่าในตอนนั้นเขาเริ่มเคลิ้มจนจะหลับตาอยู่แล้ว จู่ๆทีวีก็ดับพรึบไปทันที ตามมาด้วยเสียงซ่าๆ แบบทีวีสมัยก่อนที่ไม่มีสัญญาณ ภาพเป็นจอขาวดำกระพริบ เสียงซ่าดังก้องไปทั่วห้อง จนเขาต้องรีบลุกขึ้นดึงปลั๊กออก แต่ในขณะนั้นเขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วเบา ดังลอดออกมาจากด้านหลัง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากทีวี แต่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจริงในบ้าน เสียงที่เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง มองเขาอยู่ในความมืด เขารีบวิ่งขึ้นห้องนอน ปิดประตู ล็อก กลั้นหายใจ ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา นอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มทั้งคืน รอฟ้าสางด้วยความทรมาน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกเลย ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ จนทำให้เขาต้องไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนแนะนำให้ทำบุญบ้าน เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เขายอมรับว่า ตอนนั้นเขาไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อในสิ่งที่เขาเคยปฏิเสธมาตลอด เขาไปนิมนต์พระมาทำพิธีในบ้าน พระท่านเดินสำรวจรอบบ้านก่อนจะบอกว่า บ้านนี้มีบางสิ่งค้างคา มีวิญญาณผู้หญิงผูกอยู่ พระท่านทำพิธีสวด ปัดเป่า และแนะนำให้เขาจุดธูปขอขมาเป็นประจำ หลังจากทำบุญ เขารู้สึกว่าบ้านสงบลงบ้าง แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ซ่อนตัวเงียบๆ รอเวลาโผล่ออกมาอีกครั้ง หลังจากทำบุญใหญ่ในบ้าน คุณนพเล่าว่า เขายังคงรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง วนเวียนอยู่รอบตัว แม้เสียงเดินลากเท้าจะลดน้อยลง กลิ่นประหลาดก็เหมือนจะหายไป แต่ทุกครั้งที่เขาปิดไฟและพยายามจะหลับ เขากลับรู้สึกว่ามีคนยืนจ้องอยู่ปลายเตียง ความรู้สึกนั้นแรงขึ้นทุกคืน จนถึงจุดที่เขาเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ ในฝันเขาจะเห็นผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีซีด ยืนก้มหน้าอยู่ในห้องน้ำ เธอไม่เคยขยับ ไม่เคยพูด ไม่เคยแม้แต่จะเงยหน้ามามอง แต่กลับส่งความรู้สึกอึดอัด กดดัน และความเศร้าลึกลงไปในหัวใจของเขา จนเขาตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมทั้งตัว หอบหายใจรุนแรง ราวกับเพิ่งหนีตายมา บางคืนเขาฝันว่าเดินกลับบ้านหลังเลิกงานกะดึก แต่พอเปิดประตูเข้ามา กลับพบว่าบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยเงาดำๆ คล้ายคนจำนวนมาก ยืนเรียงรายเต็มห้องนั่งเล่น ทุกเงาต่างจ้องมาที่เขาพร้อมกัน ไม่มีใครขยับ ไม่มีเสียง มีแต่ความเงียบอันน่าสะพรึงกลัวที่กัดกินสติ จนเขาสะดุ้งตื่น และพบว่าตัวเองยังนอนอยู่บนเตียงในห้องเดิม เมื่อความฝันวนซ้ำหลายคืน เขาเริ่มคิดว่าตัวเองอาจกำลังจะเสียสติ เขาเริ่มเก็บตัว ไม่คุยกับใคร ไม่ไปเที่ยว ไม่พบปะเพื่อนฝูง มีเพียงการตื่นไปทำงาน กลับบ้าน และพยายามเอาตัวรอดจากค่ำคืนที่แสนยาวนาน และแล้ววันหนึ่ง เพื่อนสนิทจากกรุงเทพที่เขาเคยโทรไปปรึกษา ก็ตัดสินใจเดินทางมาหา เพื่อนคนนั้นเป็นสายมูเต็มตัว พอเดินเข้ามาในบ้านก็ถึงกับหยุดกระทันหัน ใบหน้าซีดเผือด ร่างกายสั่นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนค่อยๆเดินสำรวจบ้าน ชะโงกหน้ามองไปตามห้องต่างๆ และหยุดที่หน้าห้องน้ำ เพื่อนคนนั้นบอกกับคุณนพว่า ที่นี่มีผู้หญิงอยู่ เธอไม่ไปไหน เธอเหมือนจะพยายามบอกอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครฟังเธอ ในคืนนั้นทั้งสองคนตัดสินใจจุดธูปกลางบ้าน ตั้งขันห้า ขอขมาสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่อนให้คุณนพพูดขออนุญาต ถ้ามีอะไรค้างคา ให้เขายอมรับฟัง และจะช่วยเท่าที่ทำได้ ระหว่างที่คุณนพกำลังพูด เสียงลมแรงพัดโหมเข้ามาทันที ทั้งที่บ้านปิดหน้าต่างทุกบาน เทียนบนขันดับลงหมด เสียงประตูห้องน้ำปิดกระแทกเองดังลั่น จนพวกเขาสองคนสะดุ้ง คุณนพยอมรับว่าหลังจากคืนนั้น เขาไม่สามารถอยู่บ้านหลังนั้นได้อีก เขาตัดสินใจขนของจำเป็นเท่านั้นออกจากบ้านไปเช่าโรงแรมอยู่ชั่วคราว โดยทิ้งบ้านนั้นไว้เหมือนเดิม ปล่อยให้มันเงียบ ว่างและเย็นเยือกแบบที่มันเป็น แต่แม้จะหนีไปนอนโรงแรม คุณนพยังคงฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นซ้ำๆ เธอมาในความฝัน บางครั้งยืนปลายเตียง บางครั้งยืนในห้องน้ำของโรงแรม ร้องไห้ ก้มหน้า พึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วว่า ช่วยฉันด้วย จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นจริง หรือเป็นภาพหลอนในหัวเขากันแน่ คุณนพพยายามหาทางแก้ไข เขากลับไปวัดอีกครั้ง ปรึกษาพระอาจารย์ พระบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเสียชีวิตในสภาพที่อาฆาต หรือมีเรื่องค้างคาใจ จึงไม่ไปไหน เธออาจต้องการให้ใครสักคนช่วยเปิดเผยความจริง หรือส่งเธอไปยังที่ที่ควรจะเป็น แต่คุณนพกลับไม่กล้ากลับไปเผชิญกับบ้านหลังนั้นอีก เขากลัวเหลือเกินว่าถ้าไปแล้วจะไม่มีโอกาสกลับออกมาอีก หรือแย่กว่านั้น เขาอาจกลายเป็นคนต่อไปที่ต้องติดอยู่ในบ้านหลังนั้นตลอดไป เขายังเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนี้แม้จะย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ในเมือง ไกลจากระยองหลายสิบกิโล แต่เงาผู้หญิงคนนั้นยังคงปรากฏในฝันเสมอ เสียงกระซิบ ช่วยฉัน ยังคงดังวนอยู่ในหู แม้เขาจะตื่นลืมตา ความเย็นวาบแปลกๆ ก็ยังคงเกาะกุมหลังต้นคอ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังตลอดเวลา หลายครั้งคุณนพบอกว่าเขาเห็นเธอชัดเจนขึ้นในฝัน เธอยกมือพนม ร้องไห้ ขยับปากพูดเหมือนจะสารภาพหรือบอกอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย ราวกับว่ามีอะไรปิดกั้นไม่ให้เขารับรู้ความจริง คุณนพเริ่มสงสัยว่าที่เธอตามมาอาจเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รับรู้และกล้าฟังเรื่องของเธออย่างจริงใจ เหมือนเธอเลือกเขาเป็นสื่อกลาง เป็นกระบอกเสียงสุดท้ายที่จะช่วยปลดปล่อยเธอออกจากความอาฆาต แต่เขาเองก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน จะกลับไปที่บ้านนั้นก็ไม่กล้า จะติดต่อเจ้าของบ้านเก่าก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร หรืออาจจะไม่มีเจ้าของบ้านคนนั้นอีกแล้วด้วยซ้ำ สุดท้ายคุณนพเลือกส่งเรื่องทั้งหมดมาให้ผมใน Dark Night เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเรื่องเหนือธรรมชาติไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่เชื่อ แต่บางครั้งมันอาจจะเลือกคนที่ไม่เชื่อ เพื่อให้เขาได้รู้ว่ามีบางอย่างที่เกินกว่าที่มนุษย์จะอธิบาย วันนี้เขายังใช้ชีวิตต่อไป แต่ทุกคืนเขาจะเปิดไฟนอนไม่เคยปิดอีกเลย แม้แต่ตอนอาบน้ำเขาก็จะเปิดประตูทิ้งไว้และเปิดไฟทุกดวง เพราะเขาไม่รู้ว่าเธอจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ ในมุมไหน หรือในฝันตอนไหน แม้จะผ่านมาหลายเดือน คุณนพยังคงได้ยินเสียงเดินลากเท้าในหัว เสียงร้องไห้เงียบๆในห้องน้ำ และเสียงกระซิบที่คอยย้ำซ้ำๆว่า ช่วยฉัน และถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ในที่มืด หรือกำลังนอนอยู่คนเดียว ลองเงี่ยหูฟังดูสิครับ ว่าในความเงียบของคุณจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหรือไม่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่คุณนพฝากมาให้ผมเล่าต่อ ผ่าน Dark Night หลอนรายวัน คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นยังรอความช่วยเหลือ หรือเธอแค่ต้องการจะบอกลา หรือจริงๆแล้ว เธออาจยังวนเวียน เฝ้ารออยู่ข้างหลังคุณ ถ้าคุณมีประสบการณ์ที่ยังฝังในใจ หรือเรื่องหลอนที่อยากถ่ายทอด ส่งมาให้ผมเล่าได้ที่นี่ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Dark Night ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี